วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะของวรดานะคะ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ เป็นวันอาทิตย์ใส่เสื้อสีแดงนะคะ เมื่อวานวรดาก็ได้ลงคลิปเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าสิ้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะหนึ่งคูณสองเมตร เป็นผ้าชิ้น เข็นมือนะคะ ราคาพิเศษ ผืนละหกร้อยนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานมานะคะ วันนี้เราก็จะมาลงเป็นผ้าชุดอีกเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าชุด ขนาดหนึ่งคูณสี่เมตร เป็นผ้าสี่ตะกอนะคะ ผ้านิ่มนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของจังหวัดสกลนครวันนี้เราก็ได้มาสวยสุดซึ้งเหมือนกัน เราก็จะมาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ ในราคามิตรภาพราคาพิเศษเพียงชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ขอให้ท่านดูแต่ละคลิปดู อี พี และฟังราคาด้วยนะคะ ตอนนี้ อี พี ของเรา เก้าร้อย กว่าแล้วนะคะ สิ่งที่เราดูให้ชัดเจนคือ number กับ อี พี นะคะ นี่นะคะเรียกว่า number นะคะ อี พี คือ เก้าร้อย กว่าแล้วนะคะ ให้เป็น อี พี แล้วก็ number นะคะ เราจะได้ดูดูให้ได้ว่าเลขที่ไหนเป็นเบอร์ไหนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ วันนี้ก็ค่ำแล้วอากาศร้อนมากนะคะ แฟนก็อยากกลับบ้านอากาศมันร้อนเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ อดทนเอาเพราะวันพฤหัสก็กลับแล้ววันที่สามสิบก็กลับประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วเราก็จะอยู่แบบว่าธรรมชาติของเราเนาะแต่เขาก็เหมือนอย่างว่าแหละพอเกิดอยู่ประเทศหนาวมันไม่เหมือนกันกับเราเนาะก็อากาศแตกต่างเข้าใจเขาก็จบเนาะ ในวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องสินค้าของเรานะคะ อันนี้เป็นผ้าชุดเพิ่งได้มาใหม่นะคะ เป็นผ้าชุดสีตะกอลายเอสนะคะ ปกติลายเอสนี่ขายชุดละพันแปดนะคะ แต่วันนี้เราก็ยังมาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่นะคะลายเอสนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนาะคะวันไหนคลิปไหน อาทิตย์ไหนที่เราได้ผ้าสินค้ามาลดหลั่นกันมาเราก็ขายลดให้ทุกท่านเลยนะคะ ในคลิปนี้ชุดนี้นะคะลายเอสนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเราขอจัดเป็น number หนึ่งนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายขนาดหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ ผ้าสีสองเมตร ผ้าลายสองเมตรนะคะ อันนี้คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ สวยนะคะ ลายแต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่มีลายบนสีพื้นนะคะ เราจะอธิบายให้ท่านชัดเจนเลยนะคะ แบบนี้สีล้วนนะคะ ไม่มีลายนะคะ ไม่มีลายนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ต่อหนึ่งชุด แล้วก็มาอีกสีเทาเหมือนกันนะคะ สีเทานี่ก็สวยนะคะ สวยเหมือนกันแต่เป็นคนละลายนะคะ ลายเอสเหมือนกันนะคะ ขอให้ท่านดูเชิงดูลายดีๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็สวยสวยเหมือนกันลายคนละดอกนะ คนละช่อ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครเช่นกันนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเช่นกันนะคะ number สองนะคะ ขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะนี่เป็น number ที่สองนะคะ คือชุดที่สองเป็นเป็นสีเทาเหมือนกันนะคะ แต่ตัวเอสคนละตัวขายในราคาเดียวกัน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจเอาไปตัดชุดสวยงามมากหรูหรานะคะ เรียบร้อยใส่ไปงานวัดไปงานบุญงานบุญงานบวชงานแต่งลูกหลานงานมั่นได้หมดนะคะ สวยค่ะสีเทาเอสนะคะเป็นเทาคนละอย่างสวยเช่นกัน ดูดีๆนะคะ ลายช่อเงินช่อฉับนะคะ สวยนะคะ ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเช่นกันเพราะเราจัดโปรให้ทุกคนทุกท่านทุกคลิปนะคะ <coughs> ขอให้ท่านดูนะคะ ขอให้ท่านดู ขอให้ท่านดู number นะคะ ขอให้ท่านดู number แล้วก็ดู อี พี นะคะ ตัวนี้ number สามนะคะ number สาม อี พี ที่เก้าร้อยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเช่นกัน หากท่านใดอยากไปตัดชุด ตัดเป็นชุดเป็นเหมือนวรดาตัดขายแบบนี้โอเคนะคะ สวยนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะผ้าพื้นไม่มีลายเช่นกันนะคะ สีพื้นล้วนนะคะ วรดาจะชี้แจงแล้วก็ให้ท่านดูให้ชัดเจนนะคะ สีล้วนไม่มีคาดนะคะ ดูดีๆ ไม่มีคาดนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเช่นกัน ตัวนี้เป็น เอส นะคะ เอส ย้อมมะเกลือนะคะ รอบนี้ได้มาชุดเดียว ปกติ เอส ย้อมมะเกลือขายชุดละพันแปด สองพัน แล้วก็ยังจัดโปรให้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สีคราม <coughs> ย้อมมะเกลือผสมมะเกลือนะคะ ธรรมชาติ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เช่นกันนะคะ สวยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท อันนี้สีครามมะเกลือนี้เราขอยกเป็น number สี่แบบนี้นะคะ เบอร์สี่ครามมะเกลือนะคะ number สี่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ต่อมา อันนี้เป็นลาย เอส นะคะ ลาย เอส เต็มตัว ลาย เอส เต็มตัวปกติอันนี้ขาย สองพัน กว่านะคะ เอส ตัวนี้นะคะ แต่เราก็ยังจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่นะคะ สวยนะคะ อันนี้เราจัดโปรให้ท่าน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้พิเศษเลยนะคะ ลาย เอส โปรให้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท คือชุด เอส เต็มตัวนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ชุด เอส เต็มตัวนี้นะคะ สวยค่ะ สวยแท้แน่นอนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปมาเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ชุดนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ เป็นผ้าสีตะกอนเนื้องามสวยเนื้อแน่น เป็นฟิล์มเล็กนะคะ เป็นฟิล์มเล็กนะคะ เนื้อละเอียดงามมากนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วเราก็มาตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นลายนะคะ ลายต้นสน เราคงยังมีมาตลอดลายต้นสนนะคะ รอบที่แล้วก็มีมาหลายชุดขายไปเรื่อยๆ ชุดนี้เราก็จัดโปรเช่นเคย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สีสวยสีเข้มงามมากเลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ number หกนะคะ แคป add ไลน์มาเลยนะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ number หกนะคะ ลายต้นสน ผ้าสี่ตะกอนะคะ ผ้าสี่ตะกอนะคะ ผ้าสี่ตะกอเนื้อนิ่มตัดเป็นชุดเป็นชุดได้เลย เหมือนกับวรดาตัดใส่คลิปที่แล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาเป็นลายนี้นะคะ ลายนี้สวยนะคะ เป็นลายคอกม้านะคะ เป็นลายคอกม้าสวยจริงๆ ลายคอกม้าหายากนะคะ ลายคอกม้าครึ่งท่อนนะคะในท่านดูดีๆนะคะ สวยตัดขึ้นมากเลยนะคะ อันนี้เราก็คงจัดโปรเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ เรายังจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทคือชุดนี้นะคะ หากท่านต้องการ แคปเลยนะคะ number แปดนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย เราขายตรงหน้าปกนะคะ เราไม่ได้ขายแบบว่าหลีกเลี่ยงนะคะ เราขายตรงหน้าปกนะคะ สินค้าของเราโอเค วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขนาดหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ ต่อมาก็เป็นชุดนี้นะคะ สีครามน้ำทะเลสวยงามมากนะคะ สีงามน้ำทะเลรอบที่แล้ววรดาก็ได้มาหนึ่งชุดนะคะ ลายเดียวกันเป็นคู่แฝดกับตัวนี้นะคะวรดาขายไปแล้ว แต่วันนี้ก็มาใหม่ชุดใหม่นะคะ แต่เรายังเป็นลายเดิมนะคะ number เก้านะคะ พิเศษ number เก้านะคะ เราก็ยังลดหลั่นจัดโปรอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ add ไลน์เลย สวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรามีเสนอให้ท่านเลยนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนำเสนอให้สวยๆเลยนะคะ เป็นผ้าคามสีตะกอสีครามน้ำทะเลนะคะ ตัวนี้คือสีครามน้ำทะเลนะคะ พ่อแม่ค่ะขอให้ท่านดูดีๆเห็นไหมคะ สีครามน้ำทะเลสวยเป็นครามน้ำหนึ่งนะคะ สวยเราจัดโปรเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น หากท่านสนใจแคปเลยนะคะ งามมากนะคะ ท่านดูลายต้นสนนะคะ สวยนะคะ ตัดชุดงามมากนะคะ สีพื้นงามแท้แน่นอนนะคะ การันตีได้ ตัดแบบที่วรดาตัดขายแบบนี้โอเคนะคะ สวยทุกชุด สวยทุกผืน ใส่สบายผ้าคามไม่ร้อนนะคะ ยาวค่ะ ขนาดหนึ่งคูณสี่เมตรเห็นไหมคะ สวยดูลายหมี่ลายเชิงนะคะ งามแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยนะคะ เอาไปตัดชุดแสกก็ได้ ตัดเสื้อคลุม ตัดเสื้อผู้หญิงผู้ชายคู่กันได้หมดนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ เป็นชุดนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ในคลิปนี้เราจะมีผ้าชุดทั้งหมดเลยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอ add ไลน์มานะคะ ไลน์ของเราที่ add add ปัจจุบันนี้ให้ add เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก นะคะ เป็นเบอร์ใหม่ add ไลน์มาได้เลยนะคะ หากท่านที่ยังไม่มีไลน์ของวรดานะคะ แต่ถ้าท่านมีท่านไม่ต้อง add นะคะ เพราะว่าเรามีไลน์รันมาหากันแล้ว นอกจากท่านอยากโทรเบอร์ก็ให้โทรเบอร์ใหม่นะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดู ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ